สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนหย่งผู้ที่ให้แรงบันดาลใจผม ผมเนี่ยอ้วนอ้วนๆผอมๆอ้วนๆผอมๆอย่างเงี้ย เคยน้ำหนักไปสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะ
โอ้
แล้วก็ <laughs> เคยลงมาได้ถึง เจ็ดสิบ นิดๆ
อืม
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกละ ขึ้นมา แปดสิบสอง
โอ้
แล้ววันนั้นเราไปกินบุฟเฟ่กัน ผมก็เจอหยง ก็คือหยงนี่ก็อ้วนๆผอมๆเหมือนกัน ตอนเด็กเขาเป็นคนผอมนะ ผอมนี่ผอมเลยอ่ะ
เป็นเด็กตัวเล็กเลยแหละเออเด็กตัวเล็กแค่เด็กยืนแถวหน้า
เป็นเด็กตัวเล็กฮะแล้วก็ สักพักหนึ่งสักหายกันไปสัก สิบห้าสิบหก ปีมั้ง เขาก็น้ำหนักประมาณร้อยหนึ่ง
อืม
จากเด็กตัวเล็กนะ จากเด็กตัวเล็กๆร้อยหนึ่ง
ครับครับ
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ลดลงมาได้ สี่สิบหก กิโล
โอ้
เหลืออยู่ประมาณ หกสิบ กว่า
อ่าประมาณหกสิบกว่าเคยเคยต่ำสุดประมาณห้าสิบแปด
อ่า ผมก็สนใจนะว่าหยงเขามีวิธีทำยังไงเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอีก เดี๋ยวลองถาม
อ่า
หยงดูครับ
อ่าก็ชื่อหยงนะครับก็เป็นเพื่อนเซคเบียนกับ
อ่า
คุณตู้ประมุกเนี่ยจริงเพื่อนก็เรียกมีชื่อโก้ชื่อหยงเนี่ยก็แล้วแต่เรียกเป็นเพื่อนๆอ่ะเพื่อนที่สนิทกันนะนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อนมานี่ต้องเรียกเพื่อนมาสี่สิบปีแล้วนะ <laughs> คืออยู่เซคเบียนตั้งแต่ปหนึ่งแต่ว่ามาอยู่ห้องเดียวกันนะตอนปห้า
อ่า อ่า
แล้วเราก็อยู่ถึงประมาณมสี่เพราะมสี่ตู้ไปเรียนทหารเตรียมทหารแล้วก็ผมก็เรียนมปลายที่เซคเบียนแล้วก็เอ็นทรานซ์ต่อเนื่องไปเรียนวิศวะไปนะฮะแล้วก็แต่ทีเนี้ยมันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งถือว่าโรงเรียนเซคเบียนเนี่ยบางทีเขาไม่ค่อยแยกจากกัน
ฮะ อ่า
จบมสามออกไปก็ก็มาเจอกันอีกนะบางทีบางคนเนี่ยออกมหกก็ไปเจอเพื่อนมสามมันวนเวียนกันมาไปมหาลัยก็กลับมาเจอกันคือไม่ค่อยจะมีลักษณะว่าห่างแล้วหายไปตลอดก็ติดต่อโดยตลอดกับตู้เนี่ยก็คุยกันเรื่อยไปแต่ก็มีบางช่วงที่ห่างมาบ้างเพราะว่าเขาก็ไปเป็นทหารผมก็มาทำเรียนเรียนที่มหาลัยแล้วก็ทำงานวิศวกรนะครับ
อ่า อ่า อ่า
แล้วสำหรับผมเนี่ยตอนเด็กเนี่ยจะผอมนะแล้วก็พอพอเรียนมหาลัยก็จะเริ่มเริ่มเข้าสังคมบ้างมีทำดื่มอะไรบ้างแต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้อ้วนมากยังไม่ยังไม่ใช่เรียกว่าคนอ้วนเลยดีกว่านะแต่พอเริ่มทำงานแล้วเนี่ยคือผมทำอยู่ที่ที่การรถไฟเนี่ยนะฮะเป็นวิศวกรเนี่ยมันค่อยๆอ้วนสะสมเหมือนคนทำงานมากกว่าผมว่าก็เหมือนคนทำงานออฟฟิศนี่แหละนะฮะ
อืม อืม อ่ะทุกคนก็คงมีประสบการณ์อย่างนี้นะ
อ่าใช่ครับ
มันอ้วนไม่รู้ตัวอยู่ๆก็บวมออกบวมออก
ผมว่านะบางทีเริ่มต้นตั้งแต่เราทำงานเรามีรถอ่ะพอมีรถอ่ะเริ่มอ้วนอ่ะใช่ไหม
<laughs> เกี่ยวเกี่ยวกับรถด้วยเหรอ
เอาเราก็ขับไปซื้ออะไรก็ได้เราอยากกินอะไรกลับบ้านเมื่อไหร่กลับค่ำอะไรเงี้ยนะเราโตแล้วนะฮะ
อ๋อ อืม
เราก็สามารถจะเลือกอาหารกินเองได้นะเลือกอะไรที่เราชอบซึ่งเราไม่เคยมีความคิดเรื่องอ้วนเลยหรอกนะฮะก็มาเรื่อยๆผมก็ไม่ใช่ว่าอ้วนมาทีเดียวผมก็ทำงานบางทีเคยมีช่วงที่ผมไปต่างประเทศแล้วผมก็ไปอยู่เกาหลีบ้างไปเกาหลีอยู่หกเดือนนะกลับมาน้ำหนักขึ้นห้าโลสิบโลนะฮะหรือบางทีผมไปอยู่ไซต์ไปอยู่ต่างจังหวัดผมเคยไปอยู่ศรีราชามาเนี่ยกลับมาคือพวกพวกนี้มันจะไม่รู้สึกตัวมันอ้วนมาทีนิดทีนิดเราไม่ได้ใส่ใจนะ
ฮะ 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 อืม
ก็ถ้าเกิดตอนผมจบใหม่ๆดีกว่าผมจบใหม่ๆประมาณหนักประมาณหกสิบห้านะ
อืม
ผม ผมจำได้นะตู้ตอนนั้นหกสิบห้าเนี่ยผมว่าผมเริ่มมีพุงแล้วนะเริ่มอ้วนแล้วนะหกสิบห้านะอ้วนนะ
อืม เราหกสิบห้ายังถือว่าอ้วนแล้วเหรอ
เออเพราะเด็กๆผมผอมไงเด็กๆผมผอมไงผมก็โอ้เราเริ่มอ้วนแล้วแต่ก็ก็อ้วนแบบคำพูดอ่ะเอ้ยเราอ้วนฉันอ้วนนายอ้วนมึงอ้วนอะไรเงี้ยนะ
เออ ตอนนั้นอายุสักเท่าไหร่
ยี่สิบสองยี่สิบสามฮะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามอืม
เริ่มเริ่มเริ่มอ้วนบางคนบอกหน้าหน้ากลมๆหน้าออกบ้างนะฮะแต่ทีนี้
อืม
หลังจากทำงานมาเรื่อยๆผมคิดว่ามันสะสมดีกว่าแป๊บเดียวก็เจ็ดสิบเราก็โอ้ยเจ็ดสิบแล้วเหรออ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
อืม
แปดสิบอะไรมาเรื่อยๆอ่ะใช่ไหม
อืม
วันนี้กินเยอะหน่อยมันแล้วในยุคของเราที่เราเริ่มทำงานเนี่ยเราน่าจะเริ่มใกล้ๆสามสิบแล้วมันผมว่ามันเข้าสู่ยุคของบุฟเฟ่นะประเทศไทยเนี่ย
เออใช่เพิ่งมีเพิ่งมี
นะ ยุคบุฟเฟ่เลยคือ
เมื่อก่อนนี้เรามีอะไรนะไดโดมอน
โอ้โห
ช่วงแรกๆเออ
<laughs> นี่ยุคบุกเบิกไดโดมอนนะ เราไปทานไดโดมอนกันหัวละเจ็ดสิบบาท
อ่า
มีไดโดมอนที่สาขาดังมากก็คือวชิระแถวโรงเรียนเซคเบียนนะ
อ่า อ่า
ผมว่านั่นเป็นต้นตำรับที่แรกเลยมั้งที่บุฟเฟ่เมืองไทยอ่ะที่เป็นสไตล์ที่เข้าหาผู้คนอ่ะนะ
อ่า
คือบุฟเฟ่เนี่ย มันน่าจะมีมาตั้งแต่ก่อนเรานะแต่ว่าอาจจะเป็นอาหารชั้นหรูแบบใช่ไหมของของระดับอีกระดับหนึ่งแต่
อืม อ่า แตะไม่แตะไม่ไหว
อ่าแต่ต่อมาเราก็หาได้ทั่วไปพอเริ่มมีบุฟเฟ่มาเนี่ยเราก็เริ่ม
อ่า อืม
มา กันเรื่อยๆแล้วเราก็หาทานง่ายนะครับ ทีนี้ น้ำหนักผมก็ขึ้นไปสูงเลยผมเริ่มตกใจแล้วที่ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่หกสิบเจ็ดสิบแล้วมันเริ่มแปดสิบแล้ว
อ่า
แปดสิบกว่าไปปุ๊บเอ้ยพอเราพอเริ่มน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยอาหารมันยิ่งเยอะขึ้น เราก็อยากจะกินอาหารญี่ปุ่นเงี้ยเมื่อก่อน ต้องไปแบบหรูๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันก็ตามตลาดนัดก็มี
อ่า
แล้วก็มีแบบเพิ่มชีสเพิ่มลาวาอะไรไม่รู้อะ
อ่า
ทำไงอะก็อยากกินอะสิบแถมหนึ่งอะเห็นไหมมันก็มาเรื่อยๆแบบเราไม่รู้ตัวเราก็กินแค่นี้เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ
อ่า เออ
อันนี้กินได้ไหมกินไม่ได้เราก็ไม่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้
อืม
เอาเป็นว่าผมน้ำหนักสะสมไปเรื่อยๆจนผมกระทั่ง ผมหนักถึงร้อยสี่กิโล
ร้อยสี่คุณความสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
มันไม่ควรขนาดนั้นควรจะหนักสักหกสิบกว่าแบบตอนแรกอ่ะ
อ่าอ่า
คือผมปล่อยปละละเลยไปเลยจนกระทั่งว่า ผมตัวอ้วนตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมได้รู้ว่าผมมีความสามารถในการกินมาก
เออเคยไปแข่งกินอะไรเงี้ย
นะ โอ้โห มันมีเพื่อนชื่อต่อศักดิ์นะถ้ามีโอกาสได้ดูนี่นะผมเคยแข่งเขาแล้วผมประทับใจมากผมได้แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือเซกาเบียนน่ะนั่งกินกับเขาอ่ะ
เออ เออ เออ
ผมกินชนะต่อศักดิ์นะตอนนั้นอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเซกาเบียนใช่ไหมชามเล็กๆอ่ะเราชอบมากินกันอ่ะแล้วก็มานั่ง
อ่าชามเล็กๆก๋วยเตี๋ยวเรือที่เมื่อก่อนสามบาทห้าบาท
ใช่ครับแล้วก็มากินวางเรียงๆกันอ่ะแล้วก็แข่งกันชนะกันก็ภูมิใจไปกินแบบนี้ชนะ
ได้กี่ถ้วย
สิบเอ็ดสิบสองถ้วย
โอ
นะฮะ
้
จริงๆมันมันก็กินหลายคนก็กินได้นะแต่ผมว่าผมภูมิใจในตรงเนี้ยนะ กินนี่เสร็จกินขนมถ้วยต่อไปกินพิซซ่าไปกินอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ตัวอย่างหนึ่งของการที่กินเยอะๆเนี่ยตอนผมหนักร้อยสี่เนี่ยตอนนั้นเริ่มเริ่มทำงานแล้วเริ่มทำงานแล้วเรียกว่า เป็นระดับหัวหน้าคนละหัวหน้าแผนกหัวหน้าหัวหน้ากองอะไรเนี่ยนะฮะเขาเรียกอย่างนั้นนะนะ
อ่า
ผมเคยมีผมชอบพิซซ่ามาก ตู้ชอบพิซซ่าไหม
ชอบชอบอุ่นอย่างนี้ต้องชอบอยู่แล้ว
ชอบชอบยังไงลองบอกสิ คุณรู้สึกไงรู้สึกเหมือนผมเลยพิซซ่า
ผมรู้สึกว่าตอนแรกที่มันเข้ามา
อืม
มันไม่มีเราไม่ใช่ฝรั่งนะ
อ่า
พอเข้ามาเราก็อยากกินอาหารฝรั่งที่มันกินง่ายๆสั่งมาเป็นพิซซ่ามันก็ผมว่าตามปกตินะไม่รู้คนอื่นเป็นไหมคือผมก็อะไรมันๆเค็มๆแล้วก็มีรสชาติที่ถูกปากมีสับปะรดมีอะไรอย่างเงี้ยเออผมชอบ
อืม ผมมีความคิดว่าพิซซ่าประเทศไทยเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก เพราะเขามีความรสจัดรสอะไรอ่ะปรุงแต่งอะไรแล้วแป้งนุ่มแป้งอะไรเนี่ยใช่ไหม
เออ
ถ้าต่างประเทศแม้แต่ประเทศแม่เขาเนี่ยมันจะไปบอกไอ้ไอ้กรอบบางอะไรเนี่ยนะฮะหรือนุ่มก็คือนุ่มระดับหนึ่งของเรานี่จะนุ่มแบบอร่อยแล้วมีมีขอบด้วยขอบชีสด้วยแล้วมีหน้าต้มยำกุ้งด้วย
เออ เออ
โอ้โหแล้วคือแล้วสารพันสารพัดจะออกมาเรื่อยๆโอ้โหนะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวพูดกำลังลดหิวเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกวิธีการฟัง ฟังด้วยหูแต่ไม่ต้องไม่ต้องหิว
อ่า
นะพิซซ่านะฮะพิซซ่าถาดใหญ่มีกี่ชิ้นฮะ
แปดชิ้น
แปดชิ้นนะฮะ รู้ว่าเวลาผมเลี้ยงเลี้ยงในแผนกเนี่ยคือเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงพิเศษนะวันนี้วันดีคืนดีอ่ะวันนี้เห็นเขาง้อยๆเงาๆสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงที่แผนกนะผมสั่งมาสองถาด
อืม
นะ แบ่งกันในแผนกเขาว่าสองถาดคือให้ให้ในแผนกเขากินหนึ่งถาดผมคนเดียวหนึ่งถาด
อ่า อืมถาดใหญ่
ถาดใหญ่ครับแปดชิ้นที่คุณบอกกันแหละ
<laughs>
ทำไมถึงแปดชิ้นหนึ่งถาดกินได้คนเดียวคุณทราบใช่ไหมมันจะมีออกทุกเดือนออกโปรโมชั่นเดือนเดือนนี้จะมีสไตล์แบบนี้
อืม อ่า
ไอ้พิซซ่าลาวาขอบชีสไส้กรอกไส้ลาวาอีกชั้นหนึ่งห่อหุ้มด้วยแฮมโอ้โหใช่ไหม
อืม
ผมไม่คิดอะไรมากนอกจากมาอีกแล้วผมต้องชิมผมต้องลองก่อน
เออ อืม
ผมกินได้แปดชิ้นผมลามาก่อนนะแปดชิ้นเนี่ย ผมชิมก่อนสองชิ้น ไอ้ชิ้นใหญ่ที่เขากินธรรมดาผมนั่นนั่นคือผมชิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไงเฮ้ยเข้าท่าสองชิ้นใช้ได้ผมก็เริ่มกินชิ้นที่สาม
อืม อืม อืม
สามสี่นั่นคือกินจริงๆนะเท่าไหร่ละสี่ชิ้น
อืม สี่ชิ้น
สี่ชิ้นนี่ครึ่งถาดไปแล้วนะ
อ่า
อิ่มไหมเนี่ยเราเราเรากินพิซซ่ามันอิ่มมาสี่ชิ้นน่าจะ อาจจะคุณกินได้กี่ชิ้น
เฮ้ยหกเจ็ดนะ
หกเจ็ดเนี่ยโอ้โหนี่แหละมันถึงเป็นอย่างนี้แหละผมก็เหมือนกันหกเจ็ดเพราะอะไรแต่สี่ชิ้นมันจะเริ่มตื้อๆแล้วใช่ไหม
เออ อืม เออ
แล้วทำไมคุณไม่หยุดอ่ะ ไม่คุณไม่หยุดอ่ะผมก็ไม่หยุดไม่ได้ว่าคุณ
ไม่ก็ก็ตอนผมกินไปเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันยังกินได้อีกไงรู้ตัวอีกทีคือกินไม่ไหว
ผมใช้คำพูดนี้ผมชิมสองใช่ไหมไอความอร่อยอยู่ที่สามสี่
อ่า อ่า
ห้าหกคือดื่มด่ำ คือติดใจกับไอความคือมันอร่อยพอแล้วอ่ะสี่ชิ้นน่ะแต่ในเมื่อในเมื่ออร่อยจึงต้องกินอีกถูกไหมเราไม่ได้คิดเรื่องอิ่มเลยถ้าเกิดโอ้โหมันอร่อยขนาดนี้หยุดได้ด้วยเหรอไม่ได้ต้องกินอีก
อ่า อ่า
หกชิ้น ไม่ไหวละ
อืม
มันเหลืออีกสองเสียดาย
อ่า
ใช่ไหมมันจะทิ้งไปได้อย่างไรเสียดายอีกสองชิ้นกินด้วยความเสียดายอ่าหมดแล้วแปด
อืม
หมดแปดไอ้ถาดข้างๆที่แจกลูกน้องเขาเหลือ
อืม
อ้าวในช่างเหลือ ในช่างช่วยหน่อยทำไงอ้าวเขาให้อย่างนี้คุณเคยปฏิเสธเหรอกินอีกมันกินมากกว่าแปดอาจจะสิบ
เออ
นะฮะเป็นไงเราแล้วเรารู้สึกไงตอนนั้นรู้สึกโอ้โหแย่มากทุกข์ใจไม่มีรู้สึกเราภูมิใจเรากินได้เยอะวันนี้ถูกไหม
เออ
คนอ้วนคนคนกินเยอะจะเป็นแบบนี้
เออ
นี่ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สอง ผัดไทยชอบไหม
ชอบ
โอ้โหผัดไทยนี่ผัดไทยเราต้องกินแบบผัดไทยแห้งๆไหมหรือต้องมีน้ำมันคลุกๆต้องมีน้ำมันครับกุ้งสดใช่ไหม
ต้องมีน้ำมันดิ อ่าอ่าอ่า
แล้ว ผัดไทยปรุงยังไงน้ำตาล
น้ำตาลพริก
โอ้โห โอ้โหผมขอแนะนำนะฮะตอนนี้ยังมีอยู่ใครสนใจผัดไทย ที่แถวแฟลตมักกะสันอยู่ใต้แฟลตผมอยู่ตรงอยู่ตรงแยกในซอยประตูน้ำน่ะนะเมื่อก่อนผมทานผัดไทย
นะ อืม
ผมไปถึงร้านที่ผัดไทย ผม ผมสั่งผัดไทยผมผมสั่งจานนึงทานสั่งที่หนึ่งก่อนจานหนึ่งทานที่ร้าน แล้วผมก็สั่งอีกสอง คือคือกินที่ร้านอ่ะหนึ่ง
อ่า
แล้วผมก็สั่งสองแล้วสองผมถือสองนั้นอ่ะขึ้นไปบนแฟลตผมแฟลตแฟลตชั้นสามใช่ไหมผมทานหนึ่งหนึ่งหนึ่งจานแล้วเดินขึ้นแฟลตขึ้นแฟลตผมทานผมทานห่อที่สอง
อืม อืม ระหว่างขึ้น
ไม่พอพอขึ้นไปแล้วขึ้นพอขึ้นไปปุ๊บอาบน้ำท่าเราอยู่ที่ห้องเราทำอะไรก็นอนเตรียมดูทีวีแล้วเพราะเราเวลาสองสามชั่วโมงพักผ่อนดูทีวีเราก็เอาไอ้ห่อนั้นอ่ะมากินไปดูไป
ขึ้นไปแล้ว อืม อืม
ห่อที่สอง
อืม
นะฮะ ดู
ไอ้นั่นขอขยับหน่อย
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนไปกินหน่อย
อืม
นะ ผมก็เอาผัดไทยห่อที่สองมาทานตอนดูทีวีทานไปดูไปนั่นห่อที่สอง
อ่า อืม
จนกระทั่งดูดูหนังดูทีวีเนี่ยดูดูสมัยนั้นดูแผ่นเงี้ยห้าทุ่มอ่าห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนดูนิดหน่อยเนี่ยตอนจะง่วงตอนเรารู้แล้วหนังจะจบจะง่วงแล้วผมทานห่อที่สามก่อนนอนปิดก่อนนอน
อ่า อ่า เออ
ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่าคืนนั้นผมทานผัดไทยสามห่อนะผมเล่าเรื่องพูดกินผัดไทยเฉยนะ
อ่า
ระหว่างมื้อผมกินขนมด้วย คือตอนที่ซื้อสัตว์ไทยถือขึ้นสองห่อเนี่ยผมซื้อขนมไปด้วยนะ ขนมเช่นฝรั่งถั่ว ไอ้ข้าวโพดมันไอ้มันม่วงอะไรเงี้ยที่มันขายตามแถวเซเว่นน่ะนะถือขึ้นไปคือที่บอกว่ากินผัดไทยเมื่อกี้นะ
เออ
ผัดไทยหอยสองหน้าหน้าหน้าเตียงพอผัดไทยหมดหยิบขนมหยิบอะไรกินไปด้วยดูไปด้วย ปึ๊บก่อนนอนก็กินอีกห่อหนึ่งจบมีความสุขไหม
สาม
สามห่อสามห่อและอื่นๆ
นี่ใครๆที่บอกว่าตัวเองเป็นคนชอบกินแล้วเนี่ย ต้องเห็นแล้วว่าหยงเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนชอบกินนะ
โอ้โห ผมบอก
แต่เขา ปรับตัวได้
ผมบอกได้เลยสิ่งที่เราจะคุยต่อเนี่ยนะอาจจะไม่หมดใน อี พี นี้นะ อี พี ถัดไปใครที่บอกว่าโอ้โห
อ่า
พี่ในช่าง ยงหรือไงตาม เราทนไม่ไหวหรอกถ้าถ้าต้องมาอดกินอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมาคุมการกินอาหารผมบอกเลยผมกินมากกว่าทุกคนที่น่าจะดูในทุก อี พีแหละครับผมกินมาจนที่สุดแล้วล่ะ
อ่า ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า คุณบอกว่าเฮ้ยจะลดอาหารแต่ว่ายังอยากกินคนนี้อยากกินกว่านะ
โอ้โหใช่คือผม